โรงเรียนบ้านปางห้าตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยเก้าสิบสาม หมู่หนึ่ง ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เป็นโรงเรียนขนาดกลางเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาแบ่งเป็นข้าราชการครู สิบสอง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน บริหารโรงเรียนโดย นายนครินทร์ จันตคาต การดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ หน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน